โอเค <coughs> ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวคิดว่า สัญญาณน่าจะมาในไม่ช้านะ ผม รอดูสักครู่นะฮะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Monday Meta นะครับ ปึ๊บมาหรือยังมาหรือยัง โอเค มาละ <laughs> Monday Meta นะ สำหรับประจำวันที่อะไรเนี่ยสิบสี่มิถุนายนนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ก็วันนี้อยู่กับผมครับ นุจิจาก HeartCore ครับ วันนี้เราจะมา recap Meta ประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มี deck อะไรที่น่าสนใจบ้าง ต้องบอกว่าช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของการที่มี mini set เนาะสามสิบห้า ใบครับ ที่เป็นส่วนเสริม อยู่จริงๆ นับรวมอยู่ใน Forged in the Barren นะครับ แต่ว่าเราจะเรียกส่วน mini set เนี้ยว่า อ่า Wailing Cavern นะครับ ก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ทาง dev ก็ยืนยันมาเรียบร้อยแล้วครับว่าจากวันนี้ครับจนถึงอย่างน้อย Master Tour Dalaran เนี่ยที่จะมีขึ้นในสุดสัปดาห์นี้วันที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยไม่มีการ nerf อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแทบจะวางใจได้ครับ ผมคิดว่าใครที่สนใจตัว deck หรือว่าสนใจที่จะ craft deck ไหนในเวลานี้ครับ รีบเลยครับ รีบ craft รีบเลือกที่เราชอบครับ แล้วก็นำมาฝึกฝนแล้วก็ enjoy กับ rank ครับ วันนี้ครับมี deck มาแนะนำก็จากที่เมื่อเช้าเขียนสกู๊ปไปครับ ก็จะมีทั้งหมดแปด deck นะแปด deck นะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปเลยนะครับว่าจะมี deck ไหนบ้างนะครับ deck แรกครับผมเตอดึม นะครับอ๋อลืมบอกใครที่มีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนที่หลังจากที่ผมแนะนำ deck ทั้งหมดปุ๊บ ผมจะกลับมาอ่าน หรือว่าถ้าเกิดอันไหนผมเห็นปุ๊บ ก็สามารถที่จะอ่านแล้วก็ตอบได้เลยครับ โอเค อันแรกครับ Death Rattle Demon Hunter ครับ อันนี้ก็ต้องถือว่าจำนวนเนี่ย โอ้โห เรียกว่าเพิ่มขึ้นมาแบบมหาศาลเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อถือว่าเป็น deck ที่ยอดฮิตแล้วก็ติดหนึ่งในสามเป็นแบบ top three เลยนะ ผมเรียกได้ว่าเป็น deck tier หนึ่งเลยครับ จะต่างจาก week ที่แล้วนิดนึงนะครับ เพราะว่า week ที่แล้วเนี่ยมันจะออกไปทางใส่ Big Demon หน่อยเนาะ เพราะว่าในช่วงนั้นยังมี control ให้เก็บอยู่ครับ แต่ว่าพอ ผ่านมาแล้ว meta ปรับตัวครับ ตอนนี้ midrange แทบจะล้วนๆครับ หรือค่อนไปทางเร็วอย่าง aggro ครับทำให้ Death Rattle ดี เอช เนี่ยต้องเปลี่ยนพวก Demon ตัวใหญ่ออกครับ แล้วก็เลือกที่จะมาใช้ Demon ตัวจิ๋วๆ เรียกไม่ใช่ Demon สิ ต้องเรียกว่า Death Rattle ตัวจิ๋วๆแทนนะครับ ซึ่งค่อนข้างสำคัญเลยครับ สังเกตว่า deck นี้เนี่ยสาม สี่ ห้า หก นี่ค่อนข้างแน่นมากครับ แล้ว deck ค่อนข้างมีความเสถียรในการ mulligan หรือว่าเล่นในช่วงแรกครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ ลองนำ deck นี้ไปใช้ได้ครับ ก็มี drop สามเก่งๆ หลายตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Ace Hunter Clean นะครับ เชิงรับก็จะเป็นเนี่ยครับ Dead Head Cultist นะครับ แล้วก็ตัวใหม่อย่าง Devouring Ectoplasm กับ อ่า Felratter นะครับโอ้โหต้องบอกว่าพี่งูนี่คือเทพมากนะ ก็จัดการพวก aggro แบบอยู่หมัดเลยครับ อันนี้ก็สามารถที่จะ ลองนำไปเล่นได้ครับ ส่วนเรื่องของช่วงกลางเนี่ยก็จะมี Skull of Gul'dan ครับ ที่เป็นตัวรีดแบบสำคัญอยู่แล้ว แล้ว drop สาม drop สี่เยอะอย่างเงี้ยครับ รีดปุ๊บนี่ไล่เหลือแค่ศูนย์ หนึ่งครับ เพราะนั้นทำให้ deck ค่อนข้างมีความต่อเนื่องครับ และสามารถมีระลอกสองครับ อย่างนาซอสได้ด้วยครับ หรือ พลาดไม่ได้กับตัวอย่าง Illidari Inquisitor ครับ ที่สามารถที่จะพิชิตเกมได้ในช่วงประมาณกลางๆเกมครับ ส่งพลังมากๆครับ นี่คือ deck ที่หนึ่งครับ deck ที่สองครับ ยังคงอยู่กับ DH ครับ เราต้องบอกว่า DH เนี่ยเป็นผู้ชนะที่แท้จริงเลยครับ จาก patch ล่าสุดนี้ครับ ทั้งเรื่องมีการ buff มาก่อนหน้านี้ แล้วก็มาเป็นเรื่อง mini set เนี่ยก็ยัง ฮิตอย่างต่อเนื่องครับ โอ ที เค DH เนี่ย เป็น deck รูปแบบเดิมนะ โครง deck นี่คือเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็มีแค่ปรับปรับแบบพวกเทคเข้ามาเล็กน้อยนะ อย่างช่วงนี้ก็มี Ooze เข้ามาเนาะ เพราะว่าอาอาจจะเจออย่างแบบ Doomhammer ของ Shaman นะครับ หรือว่าบางทีเจอแบบ Control Warrior อย่างเงี้ยเขาติดอาวุธ regen เราก็สามารถที่จะกินอาวุธเขาได้อะไรเงี้ยครับ ก็ถือเป็น list ที่ค่อนข้างเสถียรครับ พิสูจน์ตัวเองมายาวนานมากๆครับ ทั้งในทัวร์นาเมนต์แล้วก็ทั้งใน ladder ครับ ก็เป็น deck หนึ่งที่น่าสนใจครับ สวัสดีน้องทีมนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยครับสำหรับ deck ที่ สาม ครับ Token Druid ครับ อันนี้ ต้องบอกว่าถ้าใครที่ติดตาม จี เอ็ม เนี่ย ในฤดูกาลที่ หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเพิ่งปิดฤดูกาลไปครับ ต้องบอกว่าทุก week นะไม่มี week ไหนที่เราไม่เห็น Token Druid ครับ เพราะว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างเสถียรมากๆครับ แล้วก็ สมาชิกใน deck เนี่ยโอ้โหเปลี่ยนน้อยมากครับ แทบจะ เหมือนกับ utilize มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ส่งพลังในแง่ของการที่ spam board กว้างครับ แล้วก็หาแบบจุดที่เผลอครับ บางคลาสที่ไม่สามารถที่จะเคลียร์บอร์ดกว้างๆได้เนี่ย ม้วนเดียวหลับครับสำหรับ list นี้ครับ แล้วนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการ high roll ในช่วงต้นที่สามารถที่จะ หากเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรไพ่มันเรียงมาเนี่ย combo ดีๆเนี่ยครับ set up ตัว Gibberling พร้อมกับ Soul of the Forest ตั้งแต่แรกเนี่ย เรียกว่าคู่ต่อสู้ไม่มีทางตอบโต้ได้เลยครับ ถัดมาครับ deck ที่ สี่ ครับ Face Hunter ครับ deck นี้ครั้งที่แล้วเคยคุยกันว่า มาทุกทีเวลาที่เปลี่ยน meta แต่ต้องบอกว่าครั้งนี้ต่างจากเดิมนิดหน่อยครับ เพราะ Face Hunter อยู่ยาวครับ แม้ว่าจะผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ แต่ว่าจำนวนผู้เล่นยังถือว่าค่อนข้างสูงครับ ก็แปลว่านั่นหมายถึงว่า meta ในตอนนี้ครับ เป็นเชิง midrange แบบเต็มตัวครับทำให้ Face Hunter เนี่ยสามารถอยู่ได้โดยการนั่งเก็บ midrange ครับ จะแพ้จะกลัวก็แต่พวก Warrior หรือว่า Priest ที่แบบ heal หนักๆครับ แต่นอกนั้นเนี่ยถือว่าสบายครับ เร็วกว่าเขาอยู่แล้วครับ Face Hunter ก็เป็น Face Hunter ที่แพงนะ ต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่แพงครับ เพราะว่า โอ้โห แต่ละตัวนี่ Ace Hunter Clean อย่างเงี้ยเอ่อบารักอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างที่เราคุยกันให้แล้วเนาะว่าการเก็บต้องเก็บยังไงนะครับ ถ้าใครสนใจวิธีเนี่ย เคยพูดไม่ได้Monday Meta ครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกลับไปดูได้ครับ สวัสดีคุณแฟนสวยนะ โอ้โห ชื่อก็สุดยอดแล้วนะครับ คุณแฟนสวย โอเค deck ที่ ห้า นะครับ ก็เป็น Control Priest ครับ อันนี้ deck นี้ก็เรียกว่าเป็น list ของกาบี้เลยครับ กาบี้ก็คือแชมป์ปัจจุบันของเอ่อ Master Tour Iron เอ้ย ไม่ใช่ Master Tour Orgrimmar ครับ Orgrimmar ครั้งที่ สอง นะครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ยังคงเชื่อมั่นใน Priest ครับ แล้วก็เล่นอย่างแข็งแกร่งเลยครับ ก็ deck นี้ขึ้นไปแตะ Top Legend หนึ่งนะครับ ก็ใส่พวก midrange เข้ามานะครับ จริงๆเป็น list เดียวกับสัปดาห์ที่แล้วนะ ตัวนี้ก็ยังน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับ มีความพลิกแพลงสามารถที่จะเล่นรับรุกได้หมดเลยครับ ก็ในขณะที่ตอนนี้ก็ Warlock ก็หายไปแล้วนะ เพราะว่า midrange มันแรงมากนะครับ รวมถึง Face Hunter ก็มานะครับ ก็ไม่มีใครจะมาปราบ Priest นะครับ ตอนนี้ ติกตัสอะไรหายเรียบแล้วครับ ก็ก็ถือว่าช่วงเวลาที่ดีของ Priest อยู่ดีนะครับ ก็ครองบัลลังก์มาจาก meta ที่แล้ว แล้วก็สืบทอดอำนาจมาถึงตอนนี้ได้ครับสำหรับ Control Priest ครับ ไป deck ที่ หก กันบ้างครับ Miracle Rogue ครับ Miracle Rogue กลับมาแล้วนะครับ จากเอ่อเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ตอนแรกอาจจะน้อยหน่อยนะ ตอนนี้ก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นครับ แต่ผมบอกก่อนว่าไม่เท่าเดิมนะ Miracle Rogue นี่ position ใน meta ถือว่าอ่อนแอลงครับ แต่ว่าถึงกระนั้นครับ Miracle Rogue ก็ยังเป็น deck ที่ชอบคำที่เปอร์อ่าสครีมนะเขาชอบพูดนะ คือ find a way นะครับ ก็คือ Rogue ยังคงหาทางในการกำชัยชนะได้เสมอครับ แม้ว่าจะเจอในสถานการณ์แบบไหนก็ตามครับ ก็เป็น deck หนึ่งที่วัด skill นะ แล้วก็ต้องการความเข้าใจ deck สูงครับ ถ้าเราเข้าใจมันแล้วก็สามารถที่จะจัดการมันได้อย่างดี รู้จุดอ่อนคู่แข่งแล้วก็โจมตีที่จุดอ่อนนั้นเนี่ย deck นี้ก็จะเป็น deck ที่ทรงประสิทธิภาพมาก ๆ เลยครับสำหรับ meta นี้ครับ ถัดมาครับ Element Shaman ครับ หรือจริงๆจะเรียกเป็นเชิง Aggro Shaman ก็ได้ครับ ต้องบอกว่ากลับมาเต็มตัวครับสำหรับ Thrall ครับ พูดได้เต็มปากแล้วครับ ผ่านมาถึงตรงนี้ สิบ กว่าวันเนี่ย ต้องเรียกว่า Shaman ชัดเจนครับว่าอยู่ได้ใน meta ครับ และอยู่ได้แบบ ครอง meta ซะด้วยครับ เพราะว่าจำนวนการเล่นสูงครับ โอกาส nerf นี่เรียกว่ายังค่อนข้างยากเลยด้วยซ้ำนะ เพราะว่ายังมี deck อื่นที่แบบเขาเรียกว่าโดดเด่นกว่านะครับ แต่ว่า Element Shaman ไม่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 ด้อยกว่า tier หนึ่งครับ ผมเรียกได้เต็มปากว่าเป็น deck tier หนึ่งนะ เพียงแต่ว่ามีจุดเล็กๆ จุดหนึ่งครับ ที่ต้องระวังสำหรับ Element Shaman ก็คือ list ตอนนี้ครับ มันยังไม่นิ่งครับ คือ มันผสมผสานระหว่างพวก aggro บางส่วนแล้วก็ element บางส่วนแล้วก็เวท nature บางส่วนเนี่ยทำให้ตัว list มันยังแกว่งอยู่ครับ คือมีทั้งแบบ การ์ด ที่แบบเอ้ยอันนี้ดูเหมือนจะดีกว่า บางคนก็ชอบอันนี้มากกว่า อย่างบาง list เนี่ยไปใส่ Al'Akir ก็มีนะ ไปใส่ Fire Elemental นะ เป็น drop ใหญ่ก็มีครับ ซึ่งเพราะนั้น ตัว list เนี่ยอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งครับว่า ดูว่า list ไหนจะ optimize ที่สุดสำหรับ Element Shaman ครับ และ deck ที่ แปด ครับ Rush Warrior ครับ ก็ deck นี้เหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับ ก็คือเป็น Rush Warrior ที่ เปลี่ยนตัวบางตัวนะครับ เอาบางคนเอาบาง minion บางตัวออกนะครับ แล้วก็สอดใส่ ตัวพวก minion ที่แบบเก่งในช่วงกลางนะครับ หรือ อที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่นตำนานใหม่ สองใบเนาะก็จะเป็น มิวทานัสนะครับกับ ไม่ใช่มิวทานัสขออภัย เครชนะครับเครชนะครับ แล้วก็มี Overlord ซาแฟงครับจาก Expansion ล่าสุดนี้ครับ ก็มาแจมกันด้วยนะ ซึ่ง deck นี้ต้องบอกว่าแพงมากนะครับ Legend กี่ใบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบนะโอ้โห สามสิบใบนี่ซัดไปเก้าใบนะครับ Legend คือต้องบอกว่า แพงสุดๆนะลักษณะราคารวมเนี่ยอยู่ประมาณสัก หมื่นสาม หมื่นสามแปดร้อยสี่สิบดัตนะครับ ก็ ใครรักรักวอชอบ Warrior ก็ ต้องลงทุนกันหน่อยนะครับสำหรับ deck นี้นะครับ ผกได้จัดๆครับ นั่นแหละนะฮะนี่คือ แปด deck นะครับสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับนี่เลย นะครับทั้งหมดตรงนี้นะครับ ใครที่มาดูคลิปที่หลังนะครับ สนใจก็สามารถที่จะกด ลิงก์ใน description ได้นะครับ ก็จะลิงก์ไปสู่ตัวบทความนะครับ ในนั้นจะมีการอธิบายสั้นๆ มีโค้ดนะครับสำหรับผู้เล่นที่อาจจะอยากเข้าใจ deck เบื้องต้นนะว่ามันเป็นยังไง deck นี้มัน ว่ามันทำงานยังไงจุดเด่นมันเป็นประมาณไหนนะครับ หรือว่าใครที่มีคำถามก็สามารถที่จะถามมาตอนนี้ได้เลยครับ เห็นแล้วผมลั่นเลย นะครับอ่ะไม่แน่ใจว่ามีคำถามไหมครับสำหรับใครที่เข้ามาตอนนี้นะโอ้นี่ผมผมพูดไปเร็วมากเลยนะสิบนาทีเองเหรอ สิบกว่านาทีเองนะครับ ซื้อพร้อมสู้ Warrior เหรอ Warrior มัน ตอนนี้มันกลับมามีขายแล้วเหรอพร้อมสู้ พร้อมสู้มันมันมันหมดมันปิดไปแล้วปะ หรือว่ามีมีขายใหม่แล้วโดยที่ HeartCore ไม่ได้ลงข่าวยังนะยังยัง ก็ deck พร้อมสู้เดี๋ยวน่าจะมากับแบบชุด เอ่อไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ <laughs> หมดแล้วหมดแล้วนะครับพร้อมสู้มีแค่สองสัปดาห์นั้นเองนะครับเร็วมากนะครับก็จริงๆมันเหมือนกับเอ่อ mini set เข้าแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนะครับก็เลิกแล้วนะครับ Aggro Shaman อันเดียวกันครับกับ Element ครับจริงๆคล้ายๆกันต้องบอกว่าอย่างที่เมื่อกี้กล่าวไปนะก็คือมัน list มันยังไม่ไม่ค่อยนิ่งนะครับสำหรับ Shaman นะต้องรอมันปรับอีกสักครู่นะครับเพราะว่าจริงๆไม่เชิงว่าต้องรอปรับหรอกผมมองว่ามัน มันยังเหมือนกับว่ารอคนอื่นเข้าที่แล้วแล้วตัวมันน่ะน่าจะปรับทีหลังสุดนะครับเพราะว่า พูดง่ายๆว่า deck การ์ดมีดีเยอะอะเอางี้ดีกว่ามันก็เลยแบบ ทำให้ คนนี้ก็มองว่าใบนั้นดีคนนี้ก็มองว่าใบนี้ดีอะไรเงี้ยคราวนี้มันก็ต้องมาดูว่าอ่ะแล้วใบไหนจริงๆแล้วมันลงตัว ถ้าปริมาณการเล่นมันมีมากพอมันก็จะ มันก็จะทำให้ชัดเจนมากขึ้นอย่างครั้งนี้ผมเลือก list นี้มาก็เพราะว่า list เนี้ยมันเอ่อค่อนข้างแบบมีคนเล่นเยอะแล้วก็ win rate ถือว่าค่อนข้างดีที่สุดนะครับแบบมันดีมันเฉือนกันเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่มันดีที่สุดใน top top พันนะครับผมก็เลยมองว่าเออเอา deck นี้มาดีกว่าทำให้คนแบบสามารถที่จะจับต้องได้แล้วก็เลือกไปเลือกไปไปไปเล่นได้นะครับ เอาตังค์ไปเติม Battle Pass หรอ Battle Pass ก็ต้องระวังนะน้องปรินเพราะว่า เอ่อผมบอกเลยว่ามันใกล้หมดแล้วนะคืออย่างที่เราเคยคุยกันตลอดตั้งแต่ตอน จี เอ็ม นะว่าผมมองว่า ชุดใหม่เนี่ย ไม่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้า แบบไม่น่าไม่น่าไม่น่าแบบ คือพี่เป้แม่มองมองว่าแปดแต่ผมว่าไม่แปดคือถ้าวัดจากเดิมคือ สี่ แปด สิบสองใช่ป่ะแต่อันแรกอ่ะมันเลื่อนเป็นสามละเพราะนั้นผมมองว่ามันคือสาม เจ็ด สิบเอ็ด เพราะนั้นผมมองว่า เดือนเจ็ดเนี่ยต้องมาแล้ว นะครับซึ่งมันมันก็ถือว่า ก็ถือว่าเราถ้าซื้อไปนะคะตอนนี้คือเหลือเวลาเล่นแค่สองสัปดาห์ นะครับ อ่าใช่ครับอย่างที่รีไลท์บอกครับก็ เด็กของสู้มาขายแน่นอนครับบอกได้เลยครับไม่ไม่ไม่ต้องคิดว่าน่าจะเลยครับผมบอกได้เลยว่ามาแน่นอนนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองซึ่งถ้าเรามองว่าเดากันง่ายๆนะถ้าเรามองว่า Deck ชุดใหม่มาเดือนเจ็ดผมก็มองว่าพอเดือนเจ็ดปุ๊บ รออีกสักประมาณเดือนหนึ่งนะประมาณเดือนแปด อ๋อสมมุติออกเจ็ดอ่ะเดือนแปดนะผมว่าประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสิงหาถึงสิบห้าสิงหาประมาณนี้ น่าจะมีการเปิด deck พร้อมสู้ขายในช่วงนั้นตอนนั้นคือ meta secure ละนะครับผ่านมาประมาณเดือนหนึ่ง อ่าเขารู้แล้ว list ไหนดีที่สุดสำหรับแต่ละคลาสแล้วก็คำนวณ dust เรียบร้อยพร้อมจะเอามาขายนะครับ ถ้ามี พันหกร้อย dust มือใหม่ เอาอันไหนดีครับ อ๋อ พันหกร้อย dust เองเหรอ พันหกร้อย dust นี่ขั้นแรกคือต้องดูพวก deck ถูกอย่าง โทเค็นนะนี่ผมมองว่าน่าจะเป็น ไม่น่าพ้นโทเค็นนะกับ Shaman เอาเต็มที่นะ ก็คือ deck ที่ราคาถูกเนี่ยมันจะมีแค่ โอ ที เค นี่ก็ถูกนะ Token Druid นะครับ แล้วก็ Element Shaman เนี่ย ประมาณเนี้ย Element Shaman เปลี่ยนบางใบได้นะครับ โทเค็นเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าราคาประมาณไม่เกินไม่ไม่ถึง สามพัน นะ ถือว่าถูกมากนะครับ แล้วก็ทรงพลังด้วยนะแต่ว่าอาจจะต้อง require การเล่นที่แบบมัน ไม่ไม่เหมือนปกตินิดนึงนะไม่ใช่เป็น deck tempo ปกตินะครับ อ๋อมีหมื่นหกเหรอโอ้โหมีเยอะด้วย มีหมื่นหกเลยเหรอ มีหมื่นหกนี่ บอกเลยว่าเลือกเอาเลย <laughs> แต่ว่าแต่ว่าถ้าคิดนะ ถ้าผมเป็นแบบ ใช้ใช้ dust อย่างอย่างชาญฉลาดนะขั้นแรกก่อนผมให้ถามถามตัวเองก่อนว่าชอบคลาสไหนเป็นพิเศษไหมนะครับ ถ้าถ้าถ้าตอบในนี้มานะเช่นตอบ Demon Hunter อ่ะสมมุติตอบในใจเลยนะ Demon Hunter หรือ Druid หรือ Face Hunter อ่ะหรือ Hunter หรือ Rogue นะครับ หรือ Shaman อ่ะ อ่ะสมมุติตอบห้าเนี้ย ก็เลือก deck นั้นไปเลยก็คือมันจะมีอยู่แล้วก็คือถ้า Demon Hunter ก็เลือก d e l a t o n ดี เอช เนี่ยแหละเพราะว่าคนเล่นเยอะแล้วก็หาดูคนเล่นง่ายแล้วก็ เก่งอยู่แล้วเสถียรอยู่แล้วนะครับ ผมว่าเล่นง่ายที่สุดนะมือใหม่ก็ควรจะ d e l a t o n ดี เอช นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเอ้ยชอบแบบพลิกแพลงหน่อยชอบสไตล์แบบ โอ ที เค Exodia ก็ก็ โอ ที เค นะครับชอบสไตล์แบบปั๊มบอร์ดอย่างเงี้ย แบบพลิกแบบชนะแบบเร็วเหมือนกันแต่ว่าแบบเร็วแบบอีกสไตล์หนึ่งอ่ะก็ก็ Token Druid นะครับ หญิงหน้าก็ Face นะครับ ไอ้ Priest นี่ไม่เอานะแพงเกิน Rogue นี่จริงๆก็ กึ่งๆ ไม่ค่อยอยากให้เอาเท่าไหร่ ไม่ไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่ แต่เล่นได้ก็ดีนะครับ แล้วก็แพงด้วยนะครับ ประมาณ เก้าพัน ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยไม่ค่อยสนับสนุนนะฮะ Shaman นี่ ดี สนับสนุนเหมือนกัน ก็เล่นได้นะครับ ราคาก็ไม่แพง Warrior ก็แพงไปไม่สนับสนุนนะครับ คิดว่าประมาณนี้เพราะว่า craft ไปปุ๊บ เล่นประมาณสักสองสัปดาห์ แล้วก็ไปเข้า meta หน้า ปรับ deck นิดหน่อย แล้วก็เล่นต่อได้นะครับ ประมาณนี้ก็ฝึกได้นะครับ ช่วงนี้งานเยอะมากไม่ค่อยได้เล่นเลย เอา token Druid ไต่ได้ยาวๆโอเคได้เลย ของครบมาปีนึงแล้ว โอเค จัดไปเลยครับ อ๋อเล่น โอ ดี เค เหรอ Weapon Rogue ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ฮิตครับ midrange เยอะครับ Weapon Rogue ไม่ไหวครับ ตายไปดีครับ มานั่งติดอาวุธ โดนกระทืบยับไปก่อนเลยครับ ไม่ไม่ไหวครับ Weapon Rogue ประมาณนี้นะครับ โอเคไหมมีคำถามเพิ่มไหมครับ ไอภาพภาพแคปแคปชั่นนี่ ไอภาพ capture ไอภาพอะไรอะไร ภาพ cover นี่คือ ของจริงนะ <laughs> ง่วงจริงนะครับ อ่ะมีไม่มีเพิ่มนะ ถ้ามีแค่นี้ก็ วันนี้ก็น่าจะ จบประมาณนี้นะครับ ก็ อย่างที่บอกนะ จะพยายามทำให้ได้ทุกสัปดาห์นะ ก็เดี๋ยวเขียน บทความปล่อยไปตอนเช้านะครับ แล้วก็ใครที่อ่านปุ๊บ อย่างเงี้ย มีคำถาม เอ่อที่มันแบบไม่รู้จะไปถามใครนะครับ ถามผมได้นะครับ เอ่อ พี่เล่น deck อะไรดีนะครับ เอ่อ deck นี้เป็นไง ผมสไตล์นี้ทำไงอะไรเงี้ย แต่แต่คุยกับผมก็อาจจะแบบคำตอบของผมก็อาจจะแบบว่า ไม่รู้จะถูกใจหรือไม่ถูกใจอะไรคนนะ ต้องถามน้องปรินนะ ที่ตอบก็ไม่ค่อยถูกใจนะเอา thumbnail thumbnail โอเค โอ้ย น้องมอสมาถามอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ โพสอีกทีเหรอ ข้างไหน ข้างนี้ mini set ชุดใหม่ ใช้ได้นานแค่ไหนอ๋อ อ๋อใช้ได้ชุดล่าสุดนี้ใช้ได้ถึงปี สองพันยี่สิบ สาม ครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสาม เลย เพราะว่า ชุดนี้ พอไปปีหน้าใช่ไหม ปีหน้าเดือนสี่ สมมุติ เอ้ย สมมติปีหน้าเดือนสี่เนี่ย ไอไอสามชุดเก่าออก แต่ว่า Forged in the Barren อยู่ แล้วก็จะอยู่ไปถึง มีนาอ่ะผมพูดพูดผิด มีนาปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ตอบตรงนี้เลย ยาวๆ กดสองสัปดาห์ทำงาน เอ่อ พี่คิดว่ายังอันเนี้ยพี่มองว่าประมาณ ของรอบเนี้ย มัน mini set สิบวันพี่ว่าโอเคละ พี่ว่า deck ตรงเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี้ยแปด deck เนี้ย ถ้าจะมีตกก็อย่างน้อยตกก็อาจจะ deck เดียว deck เดียว ที่เหลือน่าจะอยู่ยัน expansion หน้า ไม่พลาดแน่นอน ครับได้เลย ฝึกได้เลยตอนนี้ สิบวัน เพราะว่า ปกติเราการ์ดการ์ดใหม่เข้าร้อยสามสิบห้าใบ เราใช้สิบสี่วัน ตอนนี้การ์ดเข้าสามสิบห้าใบ พี่ว่าสิบวันโอเค มันตอนนี้มันก็เริ่มตันแล้วแหละ มันก็สังเกตดิ ถ้าเราดู meta ขยับใช่ป่ะ วันแรกอ่ะผมดูผมพูดง่ายๆเลยนะ วันแรกใช่ป่ะ คนเห่อก็จะมี Face Hunter ใช่ป่ะ เด่น Face Hunter เด่น คนเล่น Control Priest ยังเชื่อใจเพราะว่าไม่ค่อยโดน nerf ก็ยังอยู่ Mage เนี่ยพยายามลองแต่ไม่ไหว เนาะ Shaman คนยอมเล่นก็โผล่โผล่ขึ้นมา พอคราวนี้พวก minion base อ่ะมันโผล่ขึ้นมาเยอะมากใช่ป่ะ มันโผล่ขึ้นมาเยอะมาก ตอนนั้น control ก็มีอยู่บ้างก็คือจะมีคอนคอนวอล Con Priest ใช่ป่ะ ที่ที่ขึ้นมาเด่น Deathrattle Hunter ก็เลยปรับเป็น Big Demon นึกออกไหม แล้วก็ไอ้พวก ไอ้พวกเอ่อ mid midrange น่ะมันจะกลายเป็นแบบโลภมากไปหมดเลยตอนนั้นน่ะ midrange จะกลายเป็นสายแบบโลภมาก minion ตัวใหญ่ๆมาฟาดกัน อ่าแล้วก็สักพักก็หายเรียบตรงที่อ่ามาเจอกับ midrange ที่เร็วกว่า อย่างเงี้ย Deathrattle DH เงี้ย พอไอ้พวกเนี้ยถมขึ้นมาเยอะกับ Shaman ขึ้นมาเยอะมากอ่ะ อ่าไอ้พวก ช้าๆมันจะอยู่ไม่ไหว Priest ก็เลยต้องปรับจาก control ใช่ป่ะ ปรับมากลายเป็น midrange เหมือนกัน ใส่พวก minion ลงมาเอามา Apotheosis เหมือนกัน Priest ก็เลยอยู่ได้นะครับ นอกนั้นเนี่ยสังเกตว่าจะเป็น deck เร็วหมดเลยนะครับ Token Druid Face Hunter นะครับอ่า Miracle Rogue เองอยู่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกคือ Find the Way แค่นั้นแหละนะครับ คือ สู้ได้นะครับ รู้ถ้ารู้จุดอ่อนเล่นเป็นเนี่ยก็สู้หลาย ๆ deck ได้นะครับ แล้วก็ Rush War ก็มาเพราะว่าเป็นเป็นเป็นบอร์ดเป็น minion base นะครับ ก็เลยทำให้ Rush War มา โดยโดยต้องบอกว่าพวก Druid Face Hunter เนี่ยใช้เวลาประมาณ น่าจะประมาณ ห้า วันเลยมั้งห้า ห้าถึงเจ็ดวันนะ กว่าจะกลับมาสู่ meta นะ เราจะเห็นว่าเอาไม่ใช่ Face Hunt Token Druid โอ ที เค ดี เอช แล้วก็ แล้วก็ใครวะ แล้วก็ Miracle Rogue เนี่ยอันเนี้ย ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับกว่าจะกลับมาได้ เมื่อไหร่ เอฟ พี เอส จะมาไม่มาอุ้ย patch ใหม่จะเข้า เขาจะดึง Shaman กับ Warlock กับ Mage ไหมครับ ไม่แน่ไม่ไม่น่าไม่น่ามีระบุนะว่าจะดึงหรือจะทำอะไรกับคลาสไหนนะครับ ผมยังไม่ได้ซื้อ mini set เล่น Control Priest ไปก่อนได้ไหมครับ ได้ได้ได้นะ สวัสดีคุณอนุชานะครับ แล้วก็ พาราเหรอพาราก็เรียบร้อยไปแล้วนะ น่วมไปแล้ว พาราตอนนี้ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีใครเล่นแล้วนะครับ คือเป็น mid lane ที่ไม่มันทื่อมากเลยนะครับ ไม่ไม่แบบไม่พลิกแพงอะไรเลยนะครับ เจอไอ้พวกนี้แบบเล่นกลใส่ก็เรียบร้อยครับ แตก ไอ้พวกนี้มันลูกเล่นมันมีไง DH เอ่อ token Druid เงี้ยมันมีลูกเล่นนิดนิดโทเค็นนี่คือเกือบทื่อนะ แต่มันก็ยังแบบมีแบบ step แบบโกง tempo อ่ะ พารามันไม่ค่อยโกง tempo ไง คนอื่นเนี่ยมันโกง tempo กันเยอะแยะเลยเห็นไหม DH เงี้ย ลง drop สองตายปุ๊บได้สามตายปุ๊บได้สี่เงี้ยโคตรโกง tempo เลย Druid ก็แบบ Lightning Bloom ใช่ไหม Face Hunt นี่มันยังมีเลยนะ แบบ buff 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 minion buff board อะไรเงี้ย มันก็มีโกง tempo กันเยอะแยะนะ แต่ว่า ไอ้ Paladin มันไม่มีไงก็เลยแพ้ไปนะครับ โอเคนะครับ คิดว่าวันนี้ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าก็ระบุประมาณนี้ดีกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็จะพูดพูดพูดไป แล้วก็ค่อยมาตามตอบคำถามทุกท่านนะครับ ตอบเสร็จก็นอนนะครับ โอเคนะครับ ย้ำเตือนอีกทีนะ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้โค้ดก็กดลิงก์ได้นะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าผมมีเพจใน Facebook ก็ไปพิมพ์คำว่า HeartCore นะครับ ก็จะเจอกับบทความ Monday Meta ที่จะออกตอนเช้าเก้าประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงเย็นแบบนี้นะครับ สามทุ่มนะครับ เราก็จะมาเจอกันในคลิปมาพูดคุยกันถามคำถามได้นะครับ โอเค มีอะไรเพิ่มเติมไหมกรวิทย์เพิ่งมา จะมีมาอีกไหม มาอีกมา มาทุกจันทร์มาทุกจันทร์นะครับ มาทุกจันทร์ Master Tour ภาคไหมภาคดิ ภาคภาคภาค น่าจะน่า Master Tour สัปดาห์นี้เนาะ น่าจะภาคสักวันอาทิตย์แหละ คิดว่านะครับ เดี๋ยวขอนัดเวลาพี่เป้ก่อนคิดว่าวันอาทิตย์แหละ เพราะว่าปกติ Master Tour เราภาควันอาทิตย์อยู่แล้วนะ คือศุกร์กับเสาร์ว่ามัน random คู่ไง แล้วแต่ละคู่มันก็ไม่ได้มีความสำคัญนะ มันเป็นแบบ มันสุ่มๆมาอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะภาควันอาทิตย์ครับ แต่ว่าค่อนข้างเช้านะ Master Tour นี้นะ กดติดตามสองทีมก็คือไม่ติดตามสิ Monday Meta นะ โอเค ครับนั่นแหละครับ คือทั้งหมดครับ ก็ พูดปิดคลิปเลยแล้วกันนะ ทุกคนไม่มีอะไรแล้วเนาะ ครับผม โอเค ก็ถ้าเกิดคุณรัก Hearthstone เหมือนกับผมนะครับ ชื่นชอบในบทความคลิปวิดีโอหรือว่าไลฟ์นะครับ ในสไตล์ของ HeartCore นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทั้งใน Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดต่อแล้วก็ไม่พลาดคอนเทนต์ ในสไตล์ของเราครับ ก็วันนี้ครับผมนุชจีจาก HeartCore ครับ อาจจะต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผม คืนนี้ก็ขอให้หลับฝันดีครับ พรุ่งนี้หรือในละแวกนี้ก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดครับผม โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย